เรียนคณะกรรมการ ทุกท่าน กับผมนายสมจิตพันวงศ์ ครูตำแหน่ง วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านหนองแต้ ตำบลนากระแซง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติด้านการศึกษา จบปริญญาตรี สาขาการประถมศึกษาจากสถาบันราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ระดับปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยปทุมธานี ลำดับต่อไปผมขอนำเสนอข้อมูล ของโรงเรียนบ้านหนองแต้ ตั้งอยู่ที่ โรงเรียนบ้านหนองแต้ตั้งอยู่ที่ตำบลนากระแซง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2567 นี้ กระผมได้รับ มอบหมายหน้าที่จากท่านผู้อำนวยการ ให้เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยเป็นครูสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในภาคเรียนที่ 1 จากการที่กับผมได้ ไปสอนในโรงเรียน ในห้องเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นั้น กลับผมได้เกิดปัญหา เกี่ยวกับการเรียนการสอนในเรื่อง ตัวประกอบของจำนวนนับ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งได้เห็นว่า นักเรียน ส่วนมาก ไม่รู้ว่าตัวประกอบของจำนวนนับนั้นคืออะไร กับผมจึงได้ ไปศึกษาวิเคราะห์ งานวิเคราะห์งานวิจัยของ ท่านต่างๆ เพื่อนำมาพัฒนาและต่อยอดในการเรียนการสอนในเรื่องตัวประกอบของจำนวนนับ กระผม ได้ประชุมพูดคุยกับคณะครูในโรงเรียน ว่าในการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นต่างๆ ได้มีปัญหาเหมือนกับผมไหม คุณครูหลายท่านก็ได้บอกว่ามีปัญหาเหมือนกัน กับผมจึงได้ เอานำปัญหาตัวนี้นะครับมา เป็นแรงบันดาลใจที่จะ พัฒนาการเรียนการสอนในเรื่องตัวประกอบของจำนวนนับ เพื่อให้นักเรียนได้มีพัฒนาการที่ดีขึ้น เพราะว่านักเรียนอย่างหนึ่งยังขาดความรู้เรื่องความหมายของตัวประกอบของจำนวนนับ และก็อันที่สอง การหาตัวประกอบของจำนวนนับ นักเรียนยังขาดทักษะเรื่องการคูณการหารอยู่นะครับ ผมจึงได้ ให้นักเรียนนะครับไปท่องแม่สูตรคูณเพิ่มเติม แล้วก็ในกระบวนการเรียนการสอนของกระผมนี้กระผมได้ ทำการเรียนการสอนแบบ 3 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ก็คือ ขั้นนำเข้าสู่บทเรียนนะครับ โดยกระผมใช้ทฤษฎี การเรียนรู้ของ สลาวิน และก็เดวิดจอห์นสันและก็ โรเจอร์จอห์นสันนะครับในเรื่องทฤษฎีเกี่ยวกับการเรียนรู้แบบ ความร่วมมือนะครับ ก็คือให้นักเรียนแบ่งออกเป็นกลุ่มนะครับ ตาม ความสมัครใจโดยแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มที่ 1 ก็ได้ 5 คนนะครับ กลุ่มที่ 2 ก็ได้ 6 คนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อได้กลุ่มแล้วก็ผมก็พานักเรียนนะครับได้ เล่นเกมนะครับ ฝึกสมองประลองปัญญานะครับ เพื่อหาจำนวนนับ โดยประมาณการก็คือให้มันได้ประมาณสัก 3จำนวนนะครับ 3จำนวนนับ โดย เกมนี้นะครับก็ได้บันทึกไว้ในขบวนการจัดกิจกรรมในการเรียนการสอนอยู่แล้วนะครับ เมื่อพาเล่นเกมเสร็จนะครับ นักเรียนก็มีความสนุกสนานนะครับ ต่อไปขั้นกระบวนการการจัด กิจกรรมการเรียนการสอนนะครับ กับผมก็ได้นำ แนวคิดทฤษฎีของ สลาวิน และก็เดวิดจอห์นสันและโรเจอร์จอห์นสันนะครับ ใน ทฤษฎีเกี่ยวกับการเรียนรู้แบบความร่วมมือนะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับได้สร้างสถานการณ์ขึ้นมาโดยให้นักเรียนนะครับได้แบ่งส้ม 12 ผลนะครับ ออกเป็น กลุ่มกลุ่มกลุ่มละ เท่าเท่ากันนะครับ จะได้กี่กลุ่มและจะได้กี่ผลนะครับ ในการนี้ก็ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัตินะครับ หลังจากที่นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติแล้วนะครับ นักเรียนก็ ให้นักเรียนนะออกมาแสดงนะครับ ออกมาเสนอความรู้ว่าเราแบ่งส้มนั้นได้กี่กองนะครับ และได้กี่แบบ นะครับ ให้นำเสนอหน้าชั้นเรียนโดย ให้นักเรียนเป็นการจับฉลากนะครับ จับฉลากโดยกลุ่มที่ได้หมายเลขหนึ่งนะครับ ก็จะออกมา นำเสนอก่อน ในการนำเสนอก็ออกมาทั้งหมดทุกคนนะครับ เมื่อเพื่อนแนะนำเสร็จแล้ว ก็ให้นักเรียนนะครับได้ไป นั่งประจำที่ของตัวเองนะครับ กลุ่มที่2ก็ทำเหมือนกลุ่มที่1นะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อนักเรียนได้นำเสนอเสร็จแล้วกับผมก็ได้ เสนอองค์ความรู้ให้นักเรียนได้เพิ่มเติมนะครับ โดยการแบ่งกลุ่มส้มเมื่อกี้นี่ในการที่นักเรียนได้เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารนะครับ จำนวนนับใดที่ไปหารจำนวนนับนั้นได้ลงตัว เราเรียกว่าตัวประกอบของจำนวนนับนะครับ และ ในการหาตัวประกอบของจำนวนนับนั้นนะครับ มันจะมีอีกหนึ่งวิธีนะครับ โดยคุณครูก็เสนอแบบ แผ่นชาร์ตนะครับ ให้นักเรียนได้ดูนะครับ โดยนำจำนวน2จำนวนนะครับ ที่คูณกันแล้วได้เท่ากับจำนวนนับนั้น ก็ถือว่าเป็นตัวประกอบของจำนวนนับนั้นเช่นกันนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับกับผมก็ได้ให้นักเรียนนะครับ ได้ทำ แบบฝึกหัดนะครับ โดยมี3ข้อนะครับ เมื่อนักเรียนได้ลงมือทำแบบฝึกหัดแล้วก็ได้เฉลยนะครับ ไปแล้วนักเรียนก็สามารถนะครับ ได้ทำคะแนนนะครับ ได้ผ่านกัน70%ตามที่เป้าหมายได้วางไว้นะครับ ก็ถือว่าการเรียนการสอนในขั้น การเรียนการสอนนักเรียนก็สามารถนะครับ ที่จะพัฒนาตัวเอง ได้มากขึ้นนะครับ จนถึงเป้าหมายที่ได้ตั้งไว้ก็คือ ผ่านอย่างน้อย70%นะครับ ในจัดกระบวนการเรียนการสอนในครั้งนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับขั้นสรุปกับผมก็ให้นักเรียนนะครับ เป็นคนสรุปโดยให้นักเรียนนะครับ เป็น ผู้สรุปโดยให้นักเรียนได้ จิตอาสานะครับ ให้นักเรียนเป็นคนจิตอาสาเพื่อที่จะสรุปให้ คุณครูและเพื่อนๆได้ฟังนะครับ กลุ่มละ1คนนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ได้สรุปองค์ความรู้ให้นักเรียนได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งว่า จำนวนนับ ที่ไปหารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวเรียกว่าตัวประกอบของจำนวนนับนั้น และก็ นำจำนวนนับ2จำนวนนะครับ เมื่อคูณกันแล้วได้เข้ากับจำนวนนับนั้น ก็ถือว่า ตัวที่นำมาคูณกันก็ถือว่าเป็นตัวประกอบของจำนวนนับนั้นเช่นกันนะครับ สำหรับ การเรียนการสอนของกับผมในขั้น 3 ขั้นนี้ก็ บรรลุเป้าหมายตามตัวชี้วัดที่กับผมได้วางไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ที่ได้ดู ก่อนที่จะ ไปดูคลิปการสอนกับผมก็ หวังว่า จะเป็นประโยชน์ กับทุกๆท่าน นะครับสำหรับวันนี้กับผมก็ มีเพียงเท่านี้ครับกราบขอบพระคุณครับ